มาตั้งแต่ไหนนะ
ออกจากบ้าน9 โมงใช่ไหมบีม
ครับมาถึ
พอแม่เขาก็งงไงขุดแปลงผักกับแม่อยู่ดีๆหันกลับมา
งนี่วัน 5 โมงครับรอพี่
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเอาไปไหนแล้วจะให้ไปช่วยพ่อไปทำซาเล้งไปซื้อรถ
อืม
อ๋อ
หันกลับมาลูกไปไหนแล้วจะให้ไปถ่ายรูป
เอาลูกหาย
ลูกหาย
ใช่ก็ทีนี้เอาก็รอจนถึงเย็นป้าก็อยู่ไม่ได้แล้ว6 โมงอ่ะ
อ๋อนี่เป็นป้า
เป็น
แล้วเรารู้ได้ไงว่าอยู่นี่
พี่สาวเขาให้พี่สาวเขาเช็ค
อ้าวเลยเช็คยังไง
เบอร์โทรนู่นนี่นั่น
พอดีผมบอกเมื่อเช้านี่ครับ
อ๋อบอกเมื่อเช้า
เพิ่งบอกมันไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรเลยก็ไปแจ้
ครับผม
อ๋อ
งความเราก็ไป
โอ
อ๋อ้มาถึงที่บอกว่าทั้งเน็ตหมด
ใช่
โทรศัพท์ก็
โทรมันสงสัยไงคะเราก็ตามหาตั้งแต่เพื่อนเขาอยู่บ้านที่เขาเคยไปแบบ
ไม่มีครับครับอืม
เนาะไม่เจอ
อะไรไป จากวงกว้างไปจากแคบไปกว้างไปนู่นไปนี่แล้วก็มาคิดว่าเขามีที่ไหนเพื่อนที่ไหนมันก็
ครับ
เต็มพิกัดหมดละ
ที่จริงเรารับเข้าทำงานแล้วดิ
อ๋อ ที่จริงผมมาทำงานก็มาขอทำงานแหละผมก็เลยอ่ะ
มาขอทำงาน
ให้ทำงานด้วย
ค่ะแต่ว่าทีนี้เราก็เลยว่า ก็ด้วยเราก็รู้นิสัยหลานเราเนาะว่าจะเป็นยังไงเพราะเขา
ครับ
แต่
เป็นคนด
ทำงานดีนะ
ี
ทำงานดี
บอกให้ทำปุ๊บเก็บสะอาดหมดเลยข้างๆโอ้
ต้อง
ตกลงอยากไปหรืออยากอยู่เนี่ย
ไปว่ากันก็ถือว่าได้มาเจอได้มาเรียนรู้ได้มาเห็น
ไปบ้านก่อน
ได้ไปเจอตัวจริงแล้วบอกว่าดูคลิปผมตลอดเลยรู้ทุกอย่างเลยใช่ไหมดูคลิปตั้งแต่ผมขับรถเก่าๆ
บางที
ZX ใช่ไหม
เขาจะเป็นคนที่ว่าเหมือนคนเราบางทีมันก็ไม่พร้อมทุกเรื่องนะคะเพียงแต่ว่าใครมันจะมีปมเด่นปมด้อยอะไรถ้าชอบมันไหนก็จะโฟกัสอยู่เรื่อง
ครับ เนี่ยแสดงว่าชอบแรงไงชอบดูสายชิวแรง วันนี้ได้มาเจอแล้วแต่ครั้นี้ยังไม่ถึงไหนได้กลับแล้ว
แต่ว่าเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคืออะไรนะ
จะกลับมาไหม บอกว่า
ค่อยว่ากันเดี๋ยวป้าพามาดูสนามฟุตบอลด้วย
จะมาซื้อเสื้อ
จะกลับว่าบอกว่าจะกลับมาอีกจะไม่ซื้อเสื้อ
อีกครั้งหนึ่งจะมาซื้อเสื้อ
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยววันนี้พี่มอบเสื้อเลย
เฮ้ยให้เลยเหรอ
มัดเสร็จยังออกมาออกมาออกมา
อ่ะ
เอามา
ถือว่ามอบเสื้ออ่ะ
ออกมา
เอาโทรศัพท์มาด้วย
ไอ
คือเขาบอกว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือจะขอมาซื้อเสื้อจะไปเก็บตังค์ไปซื้อเสื้อ
จะมาซื้อเสื้อไม่ต้อง เปลืองตังค์มาอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่มอบให้เลยเนี่ย
เอา เนี่ย
นี่ ครับขอบคุณครับนี่ดูก่อนดูก่อน ไม่นึกเลยว่าการทำคลิปเราจะทำให้แบบคนคนหนึ่งแบบดูแล้วแบบว่าปลื้มใจแบบอินมากจนแบบว่ามาหาเลย
อืม ติดตามทุกคลิปเลยเหรอ
ครับ
โอ้
อยากได้เสื้อแรง ถือว่าสุดยอด
นี่
เอา
มอบให้แล้วก็บอกว่าอยากเจอบุญรอดด้วยใช่ไหม
มอบให้เลย
รู้ไหมบุญรอดไปไหนตอนนี้
บุญรอด อยู่ที่โอมโมกพูดให้ฟัง
ว่า
อยู่วัดครับ
เอาไปบวชเหรอ
อ๋อ ไปบวช
เสียชีวิตครับ
ใช่อันนี้ก็บอกตามตรงเลย บุญรอดตอนนี้ อยู่บ้านไม่ได้ตาย
เอา
พูดใครว่าพูดไปทั่วยังอยู่
ร้องไม่ร้อง
พี่บอกผม
ไม่ได้ตาย
ครับ
อย่าว่าเลย ใส่ได้ไหมตัวนี้ เบอร์ M
ได้ได้ได้
ได้ไหม
ถ้าอยากทำงานเราค่อย
เออ
ทักไปหานี่แล้วกัน
พอดีพอดีเลย โอเคนะขอบคุณครับ โอ้
ครับ
เจอกันรอบหน้าบีม
อืม
มาให้แบบว่าบอกทางบ้านก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ
ถ้าจะมาได้ไม่ว่าเลย
แจ้งความทุกอย่างหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
แจ้งความหายไปแล้ว
แต่ความคนหาย
ใช่ก็แจ้งไว้
อ๋อต่อไปถ้าหายไปเนี่ยไม่ต้อง
เมื่อคืนก็ขับรถหาทางทั่วที่ว่าเขาจะไปตรงไหนตาม
สืบเลยอยู่นี่เลย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมนอนอยู่ช็อป
ฝันดีครับเดี๋ยวตี
เหรอ
3ตี 4เสด็จขึ้นมาครับ
เสด็จโอ
สเดิร์ดโอ
้เสด็จมาเป็นไรเห็นผีป่ะ
ไม่เห็นผีครับรถวิ่งเลยครับ
ฝันเป็นเลข
อ๋อมันอยู่ใกล้ถนนไง
อ๋ออยู่ใกล้ถนนอ๋อ
โอเคโอเคไปโชคดีเด้อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นะ
ครับขอบคุณครับคุณ
ครับครับสวัสดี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 ครับ
ป้าเนาะอันนี้คุณพ่อ
พ่อสวัสดีครับ
ไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปดิมโชคดีโชคดีสวัสดีครับ
ชั่วชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ แต่ว่าทุกคนเขามาคบกันไม่นานเขาก็ไป แต่ละครั้งก็คอยทุ่มเท แต่